HyperX Cloud Mix ทู หูฟังแบบไร้สายที่เรียกว่าอัตราการ delay ต่ำมาก ๆ ออกมาแล้วของ HyperX และวันนี้ข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
Gaming Gears Thailand.
สวัสดีครับ Gaming Gear Thailand นะครับ วันนี้เรามาพบกับ Cloud Mix ทู ของ HyperX กันกำลังเป็นที่น่าจับตามองของตลาดเลยก็ว่าได้นะครับ หลาย ๆ แบรนด์ทำออกมาแล้ว โดยปกติเนี่ยต้องอธิบายว่าหูฟังเล่นเกมที่ดีเนี่ยเรามักจะต้องเสียบสายเล่น แล้วก็ต้องผ่านแอมป์ตัวขยายสัญญาณ เพื่อที่จะให้คุณภาพเสียงกับการ delay เนี่ยมันมีน้อยที่สุด โดยถ้าเรามองย้อนกลับไปหลาย ๆ ปีก่อนหน้าเนี่ยสินค้าพวกหูฟังไร้สายในหมวดของ gaming เนี่ยน้อยมาก ๆ เพราะว่าเขาเรียกว่า delay มันสูงนะครับคนเล่นเกมเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบขัดใจ เสียงที่ได้กับการ delay เนี่ยมันยังอยู่ในเทคโนโลยีที่เรียกว่าไม่ถูกพัฒนามา แต่วันนี้เราจะเห็นเลยหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยทำออกมากันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ชั้นนำทั่วโลก ในส่วนของ HyperX ก็ตามไม่น้อยหน้าวันนี้มาแล้ว Cloud Mix ทู มาดูกัน ตัวนี้เป็นหูฟังไร้สาย ถามว่าคุณสมบัติของหูฟังไร้สายอย่างแรกที่เราต้องคำนึงคืออะไร แบตเตอรี่นานหรือเปล่า อัตราการ surround ของเสียงเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง หรือเปล่า แล้วก็การ delay เนี่ยมันจะช้ากว่าการมีสายเนี่ยเยอะหรือเปล่า สามสิ่งที่ Cloud Mix ทู เนี่ยเขาเคลมมาเลย แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสิบ ชั่วโมง แล้วก็เป็นบลูทูธ บลูทูธเนี่ย latency จะสูงนะ หมายความว่าอัตราการ delay เนี่ยก็ยังเป็นบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง แต่ตอนนี้มี สองจุดสี่ แล้ว สองจุดสี่ latency ต่ำนะครับ อัตราการ delay เนี่ยเรียกว่าต่ำมาก เราสามารถนำมาใช้แทนหูฟังมีสายได้ละ เรามาดูระบบ sound ข้างในกัน เขาทำให้เห็นเลยว่าระบบการให้เสียงเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับ เป็นตัวพัฒนาแล้ว ก่อนหน้านี้ Cloud ทรี ของ HyperX เนี่ยเรียกว่าทำได้ดี ของขาดตลาดกันเรียกว่าหายกันไปเป็น week สอง week ในหลาย ๆ ช่วง วันนี้อะไรจะทำให้คนมาเปลี่ยนใจใช้ Cloud Mix ทู กัน โอ้โห ตื่นเต้นเลย แกะกล่องกันดูเลยนะ เปิดกล่องมานะครับ จะเป็น soft case หนึ่งอันนะครับ ในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีคู่มือการ์ดเป็น signature ของ HyperX เขาเลย วางอยู่ในกล่อง การ์ดนี่ก็จะเป็นการ์ดขอบคุณนะครับ Congratulations on joining the HyperX family อ่ะ คุณเป็นครอบครัวของ HyperX แล้ว ผมว่าสาวก HyperX เนี่ย น่าจะเป็นครอบครัว HyperX กันมานานแล้ว ก็สแกนเข้าไปดูคุณสมบัติของสินค้าตรง คิว อาร์ code เนาะ แล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ ก็จะไปดู regularly ของตัวสินค้าของ HyperX สามจุดห้า นะครับ แจ็คนะ Audio Cable แล้วก็มี A to C นะครับ ตัวนี้ก็ หก ฟุตมาตรฐาน หนึ่งจุดแปด เมตร อันเนี้ยเป็นตัวที่พลิกเกมของหูฟังเล่นเกมยุคใหม่นะครับ ก็คือจะมีตัว Wi-Fi Dongle สองจุดสี่ ไว้ให้มาดูพอร์ตกัน พอร์ตจะเป็น Type C ทำไมต้อง Type C สงสัยไหม ด้วยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สมัยเนี้ยพอร์ตเนี่ยจากพอร์ต ยู เอส บี เอ เปลี่ยนมาเป็น ยู เอส บี ซี กันเยอะละ ดังนั้นเนี่ยปัจจุบันนะครับ ยู เอส บี ซี ถึงมีบทบาทมากขึ้น โทรศัพท์สมาร์ทโฟน ปัจจุบันก็จะเป็นพอร์ต Type C หมดละ ไม่มีค่ายไม่มีสังกัดแล้วไม่ใช่เป็น Apple ใช้แบบหนึ่ง Samsung ใช้แบบหนึ่ง Android ใช้แบบหนึ่ง โลกมันเปลี่ยนไปแล้วทุกอย่างตอนนี้เขาเป็น Universe Port แล้วสำหรับ Type C นะครับ พร้อมกับ stand ตัวขาตั้ง ต่อไปนะครับ ตัวหูฟัง ว้าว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 ด้านในนะครับก็จะมีฟองน้ำซ้ายขวาชัดเจน ตัว cover จะเป็นหนังนะค่อนข้างนุ่ม การใช้งานยุคใหม่เนี่ยเขาจะทาบกับอกไม่ให้มันชนแบบนี้ เวลาเราเก็บนะครับ แล้วก็ยืดได้ อันนี้เป็นวิธีการใช้งานที่เรียกว่า save อุปกรณ์ แล้วก็ไม่ทำให้เราแบบเจ็บเวลามันกระแทก สมมติเราทำงี้มันก็จะกระแทกเราตึกตึกตึกเงี้ยจะเจ็บ แล้วมาดู support ด้านบน support ด้านบนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังไม่สกรีนโลโก้ แต่ด้านบนเนี่ยก็คงสัญลักษณ์ของ HyperX ไว้ ก็จะมีโลโก้ตรงนี้ ด้านขวาเนาะเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ สมมติว่าเราจะใช้อ่า dongle Wi-Fi dongle Type C ตัวเนี้ยเสียบกับคอมพิวเตอร์ เราก็ใช้สายเนี่ยต่อเข้ากับ dongle แล้วเสียบไปที่คอม แทนที่เราจะเอาตัวเนี้ยเอื้อมไปที่ ซี พี ยู ไม่ต้องละ เราก็ใช้ตัวเนี้ยเสียบกับ dongle ไว้ที่โต๊ะนี่แหละ แล้วก็สายต่อไปที่ ซี พี ยู แต่ในกรณีที่เราจะใช้ออกนอกบ้านนะ เราสามารถเสียบตรงนี้เป็นที่เก็บ อันนี้เป็น magnetic เนาะ แล้วเราก็เอาไปแค่เนี้ยได้เลย เอาไปแค่นี้เลย หรือว่าจะใส่ soft case แล้วก็สะพายไปได้เลยก็ได้ อันนี้ผมมองว่า HyperX ปรับตัวเข้ามาเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นนะ เกมเมอร์ไม่ต้องอยู่แค่ในบ้านแล้ว เกมเมอร์สาย mobile gaming ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นฟังก์ชันนี้น่าจะเหมาะ โอเค เรามาดูปุ่มกับฟังก์ชันข้างในกันดีกว่า โอเค มาดูด้านซ้ายก่อน ด้านซ้ายเนี่ยมีปุ่มอะไรบ้าง มีปุ่มเปิดปิด แล้วก็เป็นรูสำหรับแจ็ค สามจุดห้า แล้วก็พอร์ตนะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยเป็นไมค์ เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นรูเล็กๆๆๆตรงนี้ โอเค มาด้านขวา ด้านขวาเนี่ยจะมีวิวสำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงเนาะ แล้วก็เป็น noise cancelling ตัวนี้ เขาบอกว่าตัวนี้เป็น gen ใหม่ของ Cloud Mix เลย อ่ะ นี่ใช้คำโฆษณาตามที่เขาบอกเลยนะ ที่กล่าวอ้าง gen ใหม่ของ Cloud Mix เนี่ย ตัวนี้คือ Cloud Mix สอง สิ่งแรกที่เขาชูคือแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสิบ ชั่วโมงนะ แต่ตัวนี้มีน้ำหนักของลิเธียมจริงๆ ผมว่าน้ำหนักกำลังดี น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมเนี่ยถ้าเรียกว่าเป็นลิเธียมเนี่ยก็เหมือนกับลิเธียมในแบตเตอรี่มือถือนะสองก้อน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม หนึ่งร้อยสิบ ชั่วโมงต้องมานะครับ ตัวนี้เขาให้ ลิเธียมมาค่อนข้างดีนะค่อนข้างหนัก ต่อไปเขาบอกว่าเป็น Dual Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ยู เอส บี ซี Dongle เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยี แอล อี Audio Bluetooth ห้าจุดสาม เรามาดูกันว่า แอล อี แอล อี ย่อมาจาก Low Energy ก็คือใช้พลังงานต่ำ ใน ห้าจุดสาม เนี่ย เวลา Standby เนี่ย จะใช้แบตในการเลี้ยงการ Standby เนี่ยน้อยกว่า ทำให้ชั่วโมงการ Standby เนี่ยยาวขึ้น โหมด ห้าจุดสอง กับ ห้าจุดสาม ในหมวดของการเชื่อมต่อนะเขาบอกว่าการเชื่อมต่อของตัวเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเขาจะเลือกการเชื่อมต่อที่ใช้พลังงานน้อยสุดเป็นที่ตั้ง โดยปกติเนี่ยการเชื่อมต่อของหูฟังจะเลือกการเชื่อมต่อที่อัตโนมัติอะไรเร็วสุดต่อนั้นก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ย แอล อี Mode เนี่ยเขาจะเลือกการเชื่อมต่อที่ใช้พลังงานน้อยที่สุดเป็นการเชื่อมต่อ priority แรก ทำให้การประหยัดพลังงานเป็นสำคัญ ส่วน Data Transmission ก็คือการส่งสัญญาณนะครับ ในตัวของ HyperX ห้าจุดสาม แอล อี ตัวนี้การส่งสัญญาณจะประหยัดพลังงานมากขึ้น มาที่แบตกันต่อนิดนึง เขาบอกว่าถ้าเป็น เอ เอ็น ซี เนี่ยคือ Anti Noise Cancelling ก็จะเหลือแค่ เจ็ดสิบ ชั่วโมง Standby Anti Noise Cancelling เนี่ย HyperX ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น เอ ไอ ด้วยนะ แต่เรายังไม่ไปตรงนั้น เดี๋ยวเราไปดูที่ Delay กันก่อน สัมผัสความล่าช้าที่น้อยที่สุด เมื่อใช้งานหลายๆ แพลตฟอร์มพร้อมกัน ยู เอส บี ซี Dongle สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Delay เขาเคลมว่า Delay เขาอะอยู่ที่ ยี่สิบ millisecond ยี่สิบ millisecond เนี่ย หนึ่ง วินาทีมี หกสิบ millisecond Delay เนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ millisecond หมายความว่า หนึ่งส่วนสาม วินาที นี่คืออัตราการ delay ของ Dongle สองจุดสี่ เขาเนาะ โอเค เขาบอกว่าการตัดเสียงรบกวนเนี่ยเขาใช้พลังงานแบบไฮบริด ก็คือเขาบอกว่าเป็น Hybrid เอ เอ็น ซี Mode แล้วก็มี Transparency Mode โหมดที่เราอะฟังเพลงหรือเล่นเกมแล้วได้ยินเสียงข้างนอกด้วย HyperX เนี่ยเขามีชิป เอ ไอ อยู่ใน Cloud Mix ทู ตัวนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะจูนว่า เอ เอ็น ซี หรือ Anti Noise Cancelling เขาเนี่ยจะปรับยังไงให้เสียงมันเนี่ยที่ถูกเข้ามารบกวนเราเนี่ยหายไปได้มากที่สุด ดังนั้นเนี่ยชิป เอ ไอ ตัวเนี้ยก็จะมีผลในการใช้ฟังก์ชันลดเสียงรบกวนแบบเรียกว่าแทบจะไม่มีดีกว่า Driver ของ HyperX ตัวนี้ให้มาขนาด สี่สิบ มิลนะ ในแบรนด์ High End เนี่ยปัจจุบันเนี่ย standard ของแม่เหล็กเนี่ย Driver เป็นขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรมันจะถูกขับด้วยแม่เหล็ก ตัว Driver ของ Cloud Mix ทู Cloud Mix ทู เนี่ยใช้เป็นตัว High End ของวงการแม่เหล็กก็คือ Neodymium สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร การขยายของสัญญาณเสียงความคมชัดของเสียงเนี่ยถือว่าพรีเมียม เดี๋ยวจะไปลองทดลองฟังให้ดูกัน ต่อกับมือถือก็ต้องดาวน์โหลดแอปเขาก่อนนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะ เรากดไปที่ปุ่มหลังจากที่เราเปิดกับปุ่มฟังก์ชันที่เป็นขีดสีดำบนสุดนะครับ ถ้าสัมผัสไปเนี่ยจะอยู่บนสุดทั้งสองข้างของหูเลย กดแช่ไว้สองวิ แล้วก็เขาจะขึ้นว่า Bluetooth Mode พอเข้ามาปุ๊บ เราก็กดเข้าไปในแอป HyperX NGENUITY ปุ๊บ เขาก็จะต่อให้เลยว่าเราเจอกับอะไรบ้าง สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็จะมีฟังก์ชันของ noise control ถ้าเรากดปิดมันจะได้ยินที่เสียงเราเลยว่า noise control off นะครับ พอเราเปิดปุ๊บ cancellation ก็คือการเสียงรบกวนนะครับ พอเรากดเป็น transparency ปุ๊บเนี่ย เสียงจากข้างนอกจะผ่านไมโครโฟนเข้ามา ทำให้เราได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้นอีก ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะ cast เกมนะ ผมแนะนำว่าเปิดเป็น transparency นะ เราจะได้ยินเสียงตัวเองแบบ real time เลย เสียงตัวเองที่ออกไปแล้วก็ผ่านลำโพงกลับเข้ามาที่หูเราอีกรอบหนึ่ง ต่อไปถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ในฟังก์ชันอื่นๆ นอกจากเล่นเกมเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง ก็คือฟังบทสนทนานะครับ Chill Bass อ่ะ เสียงทุ้ม Gaming แล้วก็ Music ได้ว่าเราอยากจะได้กด หนึ่ง ครั้งเป็น Play and Pause หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น Next Track หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นเพลงก่อนหน้าเพลงต่อไป ก็คือถ้าเราอยากได้ฟังก์ชันประมาณไหนแล้วก็มาตั้งในแอป NGENUITY ต่อได้เลย อันนี้ก็จะโชว์แบตเตอรี่อ๋อเพลงเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะอนุญาตให้ Apple Music เข้ามาไหมผมใช้ iPhone เนาะหลังจากที่ได้ลองฟังเพลงนะ ผมว่าเสียงดีไม่ได้อวยเลย เมื่อกี้ที่เราต่อบลูทูธแล้วนะ ที่สำคัญสำคัญนะ นอกจากปุ่มการ pair บลูทูธนะ ก็คือกดปุ่มเปิดปิดพร้อมกับฟังก์ชันที่เป็นขีดเนี่ยพร้อมกัน กดพร้อมกัน สอง วินาที แล้วก็มันจะขึ้นใน device ของเรา เราจะต่อกับ iPad แท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย กด สอง วิแล้วก็ขึ้นเราไปกดนะครับ ก็จะเชื่อม auto เข้าไปที่แอป NGENUITY เลย แต่ถ้าเราใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ เราจะต่อผ่านแอปไม่ได้ ก็คือเป็นฟังได้เหมือนกัน หมายความว่า สองจุดสี่ เนี่ยต่อเร็วต่อง่าย แต่ control ผ่านแอปพลิเคชันไม่ได้ ด้วย latency ต่ำ สัญญาณมีน้อยรับแค่สัญญาณเสียงอย่างเดียวเนาะ โดยฟังก์ชัน แต่ว่าถ้าเป็น Bluetooth ห้าจุดสาม เนี่ยเขาไปพร้อมระบบคำสั่ง ซึ่งระบบคำสั่งเนี่ยตาม fact แล้วก็คือ latency หรือข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่า การต่อผ่านบลูทูธจะได้สามารถเข้าไป control ในแอปพลิเคชันได้ ด้วยชุดคำสั่ง เสียงดีจริงนะครับ ถามผมอะเล่นเกมได้ ฟังเพลงดี แล้วก็ที่สำคัญก็คือความตั้งใจของเขาอะเห็นเลยนะครับว่าโหมด gaming มีฟังก์ชันเดียว ที่เหลือเป็นโหมดแบบเสวนาพาเพลิน Music Bass Vocal คือโหมดที่อยู่ในใน NGENUITY เนี่ยเรียกว่าเป็นโหมดแบบไลฟ์สไตล์ทั้งนั้นเลยอะช่วงสุดท้ายละจะบอกให้ว่าราคาเท่าไหร่ จากรีวิวมาหลาย ๆ ยี่ห้อนะ ยี่ห้ออื่นจะโกรธไหมอะอย่าโกรธนะเอาขอโทษแล้วกัน แต่พูดเลยตรงๆว่าตัวเนี้ยถ้าเป็น Beats นะฟังก์ชันตามนี้เลยนะ หมื่นสองพัน ถึง สองหมื่น ฟังก์ชันได้เท่ากันเลย Sound นะแม่เหล็กไซส์นี้เลยนะ เท่ากันเลย เจ็ดพัน ถึง หมื่นสองพัน อ่ะ และไม่มี เอ ไอ Cloud Mix ทู มีชิป เอ ไอ มาให้ ให้ผมซื้อใช้ส่วนตัวผมซื้อ แต่ต้องเก็บเงินนานหน่อย มีผ่อนไหม <laughs> โอเค ถ้าอยากผ่อนเดี๋ยวใส่ลิงก์ Shopee ไว้ให้ แล้วก็ไปลองดูว่าถูกใจไหม แต่ถ้าให้แชร์ประสบการณ์กดซื้อเลย ในคลิปนี้เรารีวิวกันแบบไม่อวย แล้วก็พูดจริงๆว่ารู้สึกยังไงก็พูดไปอย่างนั้นเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ก็จะขอบพระคุณมากๆเลย คลิปนี้ตั้งใจทำให้ทุกคนลองดูนะครับ ในแบบที่เข้าใจว่าด้วยความรู้และการด้วยความรู้และความเข้าใจของผมที่มีแค่นี้ผมมองว่าเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆที่ซื้อไปแล้ว อยากจะติชมหรือให้ความคิดเห็นนะครับ พิมพ์มาแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบ วันนี้ Gaming Gear Thailand ขอบคุณมากๆ